ก็กล่าวสวัสดีครับพบผมใจนากาตะ เราก็มาพบกับเกม Demon Slayer หรือภาษาไทยก็ดาบพิฆาตอสูรฮะ ตอนนี้เป็นตอนที่ ห้า รับรองตอนนี้มันกว่าทุกตอนแน่นอน มาเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
Everyone!
ให้ยเดี๋ยวก่อน
We need to pause here!
รอก่อน ได้หรือเปล่าฮะ เซนิสึ
Zenitsu? What's wrong?
นายมีอะไรเหรอ ก็ฉันกลัวนะสิถามได้
Now that we're nearing our destination, I'm getting scared!
พอมันใกล้เข้าถึงจุดหมายที่เราจะไป ฉันก็เลยกลัวนะสิ เอ้ยไอหมอนี่มานั่งนั่งทำไมวะน่า
Why the hell is he sitting like that?
รังเกียจจริง
It's pretty weird if you ask me.
มันน่าทุเรศที่สุด
What is this smell?
หืมนี่มันกลิ่นอะไรนะ เออเออ ได้โปรด ได้โปรดช่วยด้วย
Look at his uniform.
ดูสิเขาใส่เครื่องแบบอยู่ ด้วยเขาเป็นนักล่าอสูรเหมือนกันนี่นะ
That guy, he's one of us! Are you alright?
นายเป็นอะไรหรือเปล่า
What happened?
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
They were attached to me too!
มัน เอาฉันไปด้วยช่วยฉันที
Please don't let me die here!
ฉันไม่อยากตายที่นี่ ช่วยที เฮ้ย
What's going on here?
นี่ มันอะไรกันวะ มันเกิดคืออะไรขึ้น
I'm going in.
ฉันจะเข้าไป ฉันขนคอไปก่อน
I'll head in first. You stay behind me,
แกตัวสั่นอย่างนั้น เดิน ตามหลังฉันมา
trembling like a scared little animal.
แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วด้วยละ ทำไมล่ะ พร้อมจะลุยแล้วสินะ เออ
Here we go.
เอาละไปกันดีกว่า เฮ้ยไม่รอกันเลย โอ้ยฉันจะไปยังไงเรากลัวอยู่เนี่ย ไปกันเองแล้วกันไม่ไปหรอก อืมกลิ่นที่มากับลม
There's an incredibly pungent odor on the wind.
เนี่ย กลิ่น มันแรงเอามากๆเลยนะเนี่ย
I can't pick up a
เราไม่เคย ได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนเลย
This won't tell me where the demons are.
นี่แสดง ว่าเจ้าพวก อสูรต้องอยู่แถวนี้แน่ๆสักที่หนึ่ง
Now more than ever,
อย่างนี้เราต้อง ระมัดระวัง
we've got to proceed carefully.
ให้มากขึ้นกว่าเดิม เฮ้ยตกใจหมดเลย
We've come to help out.
พวกเราไม่ใช่ครับ ระดับมิสุรุโตะ
I'm Tanjiro Kamado, rank Mizunoto.
ผมคามาโดะซันจิโร่ มิสุรุโตะอย่างนั้นเหรอ
Mizunoto? Are you serious?
มิสุรุโตะเนี่ยนะ
They should have sent us a Hashira!
เขาไม่ใช่ผู้นำเสาหลักนี่นะ
No matter how many Mizunoto they send in,
มิสุรุโตะจะมา กี่คนก็แล้วแต่ มันไม่มีความหมายหรอกนะ
it won't be enough! Big talk from the guy who pissed his pants!
นี่ แกอย่าพูดมาก รีบบอกมาให้ไวๆเลยไอ้ขี้ขลาด
Now how about you tell us just what is going on here?
เอ้ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาวะฮะ
The
มี ข้อความจากอีกา
Crow gave us orders
พวกเราทั้งสิบคนเลยมาที่นี่
Ten of us Demon Slayers gathered here.
มาดู ซิว่ามีพวก อสูรอยู่ที่นี่หรือเปล่า
Not long after we entered the mountain,
หลังจาก เราขึ้นมาบนภูเขาได้สักพัก แล้วคนในกลุ่มของเราก็เริ่มที่จะ
that's when it started. My teammates started killing each other!
ฆ่า ฆ่ากันเองครับ กลับไปรีบกลับไปแล้วก็พาคนที่มีความสามารถสูงมาที่นี่ฉันไม่อยากฆ่าใครที่นี่อีกไม่อยากฆ่าพวกเดียวกันอีกรีบไปขอร้องละรีบไปฉันไม่อยากฆ่าพวกเดียวกันเองได้โปรด ไอ้พวกนี้มันบ้าไปแล้วมันไม่รู้เรื่องไงว่าพวกเดียวกันในหมู่ห้ามฆ่ากันเอง
That's not it.
ไม่ใช่นะ สังเกตดูแล้วเขาเคลื่อนไหวแปลกๆดู
They're acting odd. Like...
เหมือนว่ากำลังมีใครควบคุมเขาอยู่
like they're being controlled.
รู้สึกว่ามีกลิ่น
Strange, sweet scent coming from her back.
แปลกๆ ออกกลิ่นหวานๆอยู่ที่หลัง
A thread?
ฮะอะไรนะ่ะมีเส้นใย อยู่ข้างหลังอ๋อรู้แล้วอิโนสุเกะพวกเขากำลังถูกควบคุมอยู่โดยเส้นใยนะ
That's it. Threads! Inosuke, they're being controlled with threads!
ฉันเห็นก่อนแกซะอีกโถ่เอ้ย มันมีอสูรคอยควบคุม
There must be a demon controlling them.
พวกเขาอยู่
But where?
แต่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันนะ โอ๊ย อะไรกันน่ะ
That horrible smell again.
ทำไมกลิ่นมันฉุนอย่าง นี้
What is it?
ฉุนมากเลย อินโนสุเกะพวก
Inosuke,
เขามากเกินไป
there are too many of them!
เราต้องหา ทางหา
We gotta find the demon who's controlling them instead.
อสูรตัวนั้นให้เจอว่ามันควบคุมอยู่ที่ไหน
This disgusting smell is all around us,
มันมีกลิ่น ประหลาดล่องลอยบน อากาศจนทำให้ ฉันจมูก
and my nose isn't going to work like this!
ดมกลิ่น อะไรไม่ได้เลย
Listen,
นี่ฟังนะ
if you have some kind of power that can pinpoint the demon's location,
ถ้า นายมีพลังพิเศษ สามารถมองระบุ ตำแหน่งของอสูร
that would really help!
ได้ ช่วยๆกันหน่อย แล้วก็คุณ
And you there,
ชื่อเอ่อ
your name? It's Murata!
เอ่อฉันมูรตะ
Murata!
มูรตะเห รอ
The two of us will take care of the people being controlled.
ฉันกับคุณมูรตะจะทำอะไรสักอย่างกับคนที่ถูกควบคุม
In the meantime...
ฮะ ฮะ มันอยู่บนนั้นเอง
I will not let you disturb my family's peaceful life.
อย่ามารบกวนครอบครัวอันแสนสุขของ พวกเราเลยนะ
He's floating?
โอ้เขาลอยได้ด้วย
No,
อ๋อไม่สิ
he's standing on the threads.
ยืนอยู่บนใยต่างหากล่ะ
Mother will be sure to make quick work of you all.
เดี๋ยวแม่ของฉัน ก็จะฆ่า พวกแกทั้งหมดแล้วล่ะ
ใครคือแม่แกเหรอ
Who's mother?
พูดไม่เพราะ
I won't let anyone get in our way.
ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวาง พวกเรา
The five of us are going to live in happiness as a family.
พวกเรา ทั้งหมดห้าคน จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
No one on this mortal plane
สาย สัมพันธ์ของพวกเรา ไม่มี ใครสามารถมาตัดขาดไปได้หรอก
will tear us apart.
เฮ้ยจะไปไหนวะลงมาเลยลงมาสู้กันสิวะลงมาไอ้หมอนั่นไม่ได้เป็นคน
I don't think he's the demon who's controlling our people with those threads.
ชักใยอยู่นะมันมีคนที่ ชักใยอยู่
We can't focus on him now.
ข้างหลัง ไม่ใช่คนนี้ เพราะอย่างนั้นเออเออ เอาละเอาละก็ได้ก็ได้ หาตำแหน่งของอสูรให้เจอสินะว่าเป็นใคร บอกด้วยแล้วไอ้นาบอก อืมพลังปานสัตว์ป่าเขี้ยวที่เจ็ดเปิดกระแสความรู้สึกสัมผัส ข้าเห็นเจ้าแล้วเจ้าอสูรอยู่ที่นั่นเอง มันอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่ามันจะเก่งมากเสียด้วย
Did you find them?
นายหามันเจอเหรออิโนสุเกะโอ้นายเก่งมากเลยเพื่อน
That's amazing, Inosuke! You found the enemy?
พวกนายเจออสูรแล้วใช่ไหมอ่ะ อย่างนั้นไปเลยฉันจัดการตรงนี้เองไม่ต้องเป็นห่วง
Then leave these guys to me and go on ahead, Tanjiro! Huh?
ฮะอะไรนะ
I know I wasn't very brave back there.
ถึงที่แรก ฉันดูแล้วฉันไม่น่าที่จะเป็น นักล่าอสูรได้แต่ว่าฉันก็คือนัก
I'm still a demon slayer.
ล่าอสูรอยู่ดีแหละ
I'll find a way to hold them off.
ฉันจัดการตรง นี้ได้
There have to be people who are under even greater control near the demon.
รีบไปเถอะถ้าอสูรอยู่ แถวนี้มันก็สามารถอาจจะควบคุมคนที่เก่งกว่านี้ ได้
Have to help them!
นายสองคนรีบไปเถอะ
Got it.
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
Stay strong. I'll just destroy them all in one show!
ฉันจะ ทำลายมันทั้งหมดในทีเดียวเลยคอยดูสิ โอ้ยแสบคอจริงเลยภาคสีอิโนสุเกะ แค่เซนิสุก็ลำบากพอแล้ว
The closer an individual is to me,
ยิ่งเข้าใกล้ฉัน เท่าไหร่เส้นใยของฉันมันก็
the stronger these threads become,
ยิ่งทนทานมากเท่านั้น และก็ไอ้พวกหุ่นแช่พวกนี้ก็จะแข็งแกร่งขึ้น
as do my precious dolls.
Mother,
ด้วย
แม่ครับ
can you really win?
แม่ เอาชนะได้ใช่ไหมครับ
ลุย
Really?
ลุย
Don't you think this is taking too much time?
เราเสียเวลามากเกินไปแล้วนะครับ
You'd better get to it,
ถ้าแม่ไม่รีบจัดการ
or I'll have to tell Father.
ผมจะ บอกพ่อนะครับ
No, I can do it.
ไม่เป็นไร
You don't have to worry.
แม่จะจัดการเองลูก
I promise to protect you.
แม่จะปกป้องลูกให้ได้ ไม่ ต้อง
So please,
ได้ โปรด
whatever you do, don't tell your father.
อย่า ให้เขามายุ่งเรื่องนี้
Not him.
ไม่ต้องบอกพ่อนะลูก เดี๋ยวแม่โดนอีก
Then hurry it up.
อย่างนั้นแม่ก็รีบจัดการซะ
ได้ค่ะคุณลูก ลูกหรือเจ้านายวะเนี่ย แม่งจะเล่นกูซะแล้ว
I have no choice but to unleash that one then.
ฉันไม่มีทางเลือกเลยเลยนี่ นอกจากฆ่าพวกเขาให้หมด โหชิบหาย
Over here!
ทางนี้แหละ
We're getting close!
เราอยู่ใกล้มันแล้ว
Now that the wind's changed direction, my sense of smell is returning.
ทิศทางลมเปลี่ยนทิศ เรา กลับมาดมกลิ่นได้เหมือนเดิมแล้ว
There, I'm picking up two more scents.
รู้สึก ว่า ตรงนี้มันมีอยู่สองกลิ่น เดี๋ยวนะ
Something's there.
นั่นมัน อิโนสเกะ
Inosuke!
I detected that thing before you did!
เอ้ยข้าเป็นคนเห็นมันก่อนเว้ย แต่ว่าแต่ว่า เฮ้ย อะไรวะ
It doesn't even have a head!
เฮ้ยทำไมไม่มีหัวน่ะ เฮ้ยอย่างนี้ก็แย่สิไอ้นี่ไม่มีจุดอ่อน
This thing's got no weak spots! Where am I supposed to cut it?
อย่างนั้นเราก็ตัดหัวมันไม่ได้
What do we do?
แล้วทีนี้จะทำยัง ไง
What do we do?
จะทำยังไงดีวะเฮ้ย
Inosuke!
อิโนสเกะ เรื่องนี้มันยาก
This is a tough one,
แต่ว่าเราก็ทำได้นะ
but we can do it!
แต่ว่าถ้าเราสอง
If we put our heads together, we'll be able to win!
คน ร่วมมือกันเราก็สามารถชนะมันได้ เออ ก็ได้วะร่วมมือก็ร่วมมือมา เมื่อเดินครับพี่น้อง ตอนสู้ผมจะไม่พาก
Damn it! It's got no weak spots! What the hell do I target? Stomach? Arms? Legs? Where? Let me...
Waterfall Basin!
Whirlpool! Next time, call me boss! Whirlpool! Next time, call me boss!
I've never fought a headless demon before. I've got to watch their movements and find an opportunity for a counterattack. I can do this!
It's fast!
Don't panic! You can still dodge these attacks!
Of course I can! There's no attack I can't avoid!
That's the spirit. <laughs> I can feel the power.
No matter how we cut it, it just keeps moving! Damn it! Quit being so stubborn! Just go down already!
I don't think this demon is just being stubborn, but they're not showing any signs of slowing down either. We could be in trouble.
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอึดใจเดียว สักพักเราก็ชนะแล้ว
Next time, call me boss.
มา อีกหนึ่งครั้ง มา มา มามัวก็ได้วะตอนนี้ <laughs> โอเคยังไงก็ชนะ โอเคสามารถคว้าและเอสมาได้ ฮะ
No,
ไม่นะ
that doll was my fastest and strongest,
เราแพ้ได้ยังไง ทั้งที่หุ่น นั่นแข็งแกร่ง
and I still won.
ที่สุดแล้วยังแพ้ได้อีกหรือนี่ไม่อยากเชื่อสำเร็จเราทำสำเร็จแล้วอินโนสุเกะ
All right, Inosuke! You did it!
เราโค่นเจ้านั้นได้แล้ว เฮ้ยอะไรเป็นไรเฮ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ยจะทำอะไรของนายวะเนี่ยโอ้ยโยนฉันขึ้นมาทำไมวะ เดี๋ยวก่อน
A scent?
เฮ้ยนี่มันกิน
So that's why you did that!
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะ
It's Rui's fault for coming and threatening me.
นี่ถ้าไม่ใช่ลุยมาขู่เรานะเราคงไม่วู่วามร้อนเราร้อนใจแบบนี้หรอก แต่เดี๋ยวนะคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันเห็นเธอลอยลงมาจากดวงพระจันทร์
Water breathing!
พลังปานวาลี
He's going to cut my head off for sure.
นี่ เรากำลังจะถูกฆ่าแล้ว
What do I do?
คิดสิ
I have to
รีบคิดให้ออก
First form!
กระบวนท่าที่หนึ่งแต่ว่า
Although,
ถ้าเรา
if I
ถ้าเราถูกฆ่า
I'll be freed.
เราก็จะถูกปลดปล่อย
I'll find peace.
ฉันจะได้เป็นอิสระสักที พลังปานวาลีกระบวนท่าที่ห้า
Water breathing. Fifth form!
อะไรนะยาฝนแห่งการเมตตาใช่ไหมฮะ
Blessed rain after the drought.
เพราะผมก็ไม่รู้การ์ตูนก็ไม่ได้ดู
It's like I'm being showered by a gentle rain.
เหมือนได้อาบน้ำ ฝนที่ โปรยปลายลงมาทำให้ไม่ รู้สึกเจ็บปวดเลยแม้แต่นิด
It doesn't hurt. Not at all.
มันไม่รู้สึกทรมานเลย สักนิด
I just feel
มีแต่ความอบอุ่น
warm. I never dreamed my end would be this tranquil.
ไม่คิด เลยว่า เราจะตายอย่างสงบสุขเช่นนี้
And now,
และนี่
I'll be released.
เราคงเป็นอิสระแล้วสินะ ดีจังเลยไปเกิดสักที
Those eyes.
สายตานั้น ทำไมสายตาอันนี้
Such kind eyes.
ดูช่างอ่อนโยนจริงๆเลย
Back when I was human,
เหมือนสมัยที่ เรายังเป็น
I think there was someone who used to look at me
มนุษย์ มีคนที่มองเรา ด้วยสายตาอ่อนโยนแบบ
with those same
นี้
gentle eyes.
สักคนหนึ่ง
One of the twelve Kizuki is here.
มีอสูร หนึ่งในสิบสองจันทราอยู่ที่นี่ระวังตัวให้ดี
Be careful.
A member of the twelve Kizuki here?
อสูร ในสิบสองจันทรายัง อยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ
Just within my grasp. The twelve Kizuki should possess a high amount of Kibutsuji's blood.
สิบสอง อสูรจันทรา ที่มันมีเลือดของ คิโบสุจิมากอย่างนั้นหรือ
If I can extract it,
ถ้าเราทำได้
the medicine that'll help Nezuko will be finished sooner.
เราก็ สามารถสกัดยา ช่วยเนซึโกะ สำเร็จนะสิ แต่ว่าตอนนี้เรา รีบกลับไปหาไอ้หัวหมูก่อนดีกว่าอิโนสุเกะมันคงบ่นแล้ว
Inosuke's still back there.
So, did you take out that monster?
จัดการปีศาจได้หรือเปล่าฮะ
Hey, are you okay?
นี่นายไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
You're bleeding.
Don't go showering me with your mushy sensitivity and
ไม่ต้องมาเป็น ห่วงฉันหรอกนะฉันดูแลตัวเองได้นายก็รู้ดีฉันเก่ง
kindness!
That demon gave off a scent of terror and suffering.
เศร้า อสูรตัวนั้นมันมีกลิ่นอายของความกลัวแล้วก็ทรมาน
Enough to make her yearn for death.
ถึงขนาด ที่เขามีความสิ้นหวังและก็อยากตาย
What's going on on this mountain?
มันเกิดอะไรขึ้นบนภูเขานี้กันแน่นะ อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราก็ไปต่อก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็
I wonder
ตัดเรื่องมาที่เนี่ย
if the others hate me.
จอมขี้บ่นขี้ร้องไห้
Would someone normally leave their friend behind like this?
ไม่ต้องบอกว่าเขาเป็น ใคร กลัวทุกอย่างแม้กระทั่งค้างคาวยังกลัว
You'd talk him through it if you were close,
<laughs> ผม นี่ขำจริงๆเดี๋ยว
wouldn't you?
เราไปดูเขาอารัมภบท
If they had both tried to convince me to go, I would have.
ว่าอะไรดีกว่านะ ครับเพื่อนๆมีการบอกว่าถ้าสองคนนั้น
I'm sure of it. But instead,
เกลี้ยกล่อมก็อาจจะ
they both went on their merry way up that scary mountain,
เปลี่ยนใจ ไปกับพวก อ่าสองคนนั้นด้วย
leaving poor little me all alone.
<laughs> ทิ้งเราไป โดยไม่เห็นความรู้สึกของเราเลย
<sighs> I bet Nezuko would have stayed and comforted me.
<laughs> ถ้าเนซึโกะ จังอยู่ คงจะปลอบใจเรา ดีแน่นอน แต่นี่ไอ้เจ้าทันจิโร่มันแบกกล่องไปด้วยแล้วใครจะปลอบเรา
Yeah, she definitely.
แต่เธอก็เออเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
Wait.
เออจริงด้วยเดี๋ยว มันแบกไปนี่หว่าเฮ้ย ไอ้ทันจิโร่มันแบกเน
Tanjiro!
ซึโกะจังไปนี่หว่าเฮ้ย
He took Nezuko with him! Why did he have to go and take my precious Nezuko with him like that?
ทำไมแกต้องเอาเนซึโกะจังที่ฉันรัก เอาไปด้วยวะเฮ้ยไอ้เจ้าทันจิโร่ทำไมทำแบบนี้
You, Tanjiro! Taking a young girl like her into danger!
พาเด็กผู้หญิงเข้าป่าไปแบบนั้น มันอันตรายนะเว้ยไอ้โง่เอ้ย
I'll save you, Nezuko!
เนซึโกะจังจ้า ปลอดภัยหรือเปล่า ไอเซนิสึนี่ท่าทางจะชอบเนซึโกะมาก ผมคิดว่าน่าเป็นเช่นนั้น
Ouch!
โอ้ย
Ow!
เหมือนอะไรมันกัดเลยวะเนี่ยเจ็บจังเลย
Something just pricked me! What the hell?
อะไรกันเนี่ย
I'm so frustrated!
เริ่มโมโหแล้วนะเว้ย
I can't find Tanjiro or Inosuke anywhere!
ไม่เจอทัชชิโร่เลย ว้าบ้าจริงๆเลยวันนี้เฮ้ย
Where did they go?
ไปไหนกันวะเนี่ย มือชิบหาย
Which way now?
เฮ้ยจะไปทางไหนวะเนี่ย เนซึโกะทันจิโร่
Nezuko! Tanjiro! Where are you?
อยู่ไหนกันล่ะ อ่ะไอตัวนี้นะครับที่กัดมือของเซนิสุ อ่ะตอนนี้เราก็จะได้บังคับเซนิสุไปพลางๆก่อนดูท่าเดินก็จะทำท่ากลัวๆอยู่ขี้กลัวจริงๆ ใครที่ไม่เคยดูการ์ตูนก็ลองไปดูก่อนฮะผมก็ไม่รู้ว่าด่านนี้เราเจอ กับตัวอะไร ว้ายมันโผล่มาอีกแล้ว
Please don't fly around at night if you're not an owl!
โอ้ มันโผล่ดื้อไม่อยากเจอพวกแกว้าย หมดชิบหายเลย ตัวละครในเกมยังร้องเสียงแบบผมเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ลุ้นอะไรวะอะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลังวะ
Is something coming after me?
มึงยังมีมาอีกเลยเนี่ย
Hey, hold on a second!
เฮ้ย
I'm definitely being followed!
รอก่อนเดี๋ยวก่อนกลัวจะตามมาทำไมวะ
Just stop! My heart and legs are already trembling in fear!
ได้ โปรดอยู่ที่เธออยู่ที่หัวใจจะวายอยู่แล้ว โธ่มันจะให้เดินไปถึงไหนวะเนี่ยกลัวเว้ย
Don't just suddenly come falling down like that!
รีบขึ้นไป รีบกลับไปเลยนะ รีบกลับไปเลยไม่อยากเจอไปไป
Let my heart get prepared first!
ไปรีบออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ชอบบอกรีบไป ฉันไม่อยากเจอพวกแก รีบไปเลยนะไม่ต้องมาอีกเลย มืดจริงๆมันจะให้กูเดินไปถึงไหนวะเนี่ย ทันจิโร่อ้าว รอบนี้มันมาสองตัวเลยทำไมวะเรียกมาทำไมนี่โอ้ยไม่อยากอยู่ที่นี่จริงไปพ้นหน้าเลยไป มืดจริงทันจิโร่นายอยู่ไหนวะว้า มันมาอีกแล้วอุ้ยมาทำไมโอ้สามตัวแล้วมาเมื่อกี้พวกหน้านายมาแล้วหนึ่งก่อนหน้านายนี่มาแล้วแล้วมาทำไมไม่เข้าใจเลยว่าฉันไม่ชอบโอ้ยว้ายรอบนี้แม่งมาห้าตัวเลย ไปรีบไปเลยโอ้มึงไปกูไม่อยากเจอหน้ามึงไปไปมาทำอะไรอยู่นะอย่ามาทำอะไรฉัน นะ ฉันนี่หัวใจจะวายฉันหัวใจจะวายไปเถอะ ใกล้แล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับเพื่อนๆ ถึงแล้วข้างหน้านี่เนซึโกะจังทันจิโร่เธออยู่ไหนกัน โธ่ มืดตื้อๆ ให้เรามาทำไมวะรู้ว่ากลัวกลัว ไม่เอานะบ้าที่สุดบ้าที่สุดเลย ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดเนี่ยออกมาได้แล้ว เจ้าทานจิโร่นายเนซึโกะจังของฉันไปที่ไหนวะฮะ แล้วแถวนี้แม่งโคตรเหม็นเหม็นชะมัดเลย
And the sound of these spiders running around is so creepy.
แล้วก็อีกอย่างเจ้าพวก แมงมุมมันก็เดินซอกแซกเต็มไปหมดน่าขยะแขยง
Sure, they're just doing their best to survive the same as me, but still!
ถึงแม้พวกมันจะ พยายามจะ มีชีวิตรอดก็ตามเถอะเฮ้ยขยะแขยงเว้ย เฮ้ยดูหูหูปากเลยดิ เงียบด้วยเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนอัสมาจังวะ แบกแบกมุมหัวอัสมาหัวกลมบิ๊กเลย อะไรกันนี่มีของแบบนี้ด้วยเหรอ แมงมุมหน้าอัสมา
Why did that spider
อะไรกันอะไรกันนี่ทำไมแมงมุมหน้าตาเหมือนคนแถมเหมือนอัสมาด้วย
Please be a dream, please be a dream, please be a dream, please
สงสัยจะฝันไป ขอให้เป็นแค่ความฝันขอให้เป็นแค่ความฝันเถอะเอาเถอะถึงมันจะเป็นแค่ความฝันแต่ฉันก็จะพยายาม ถ้าตื่นขึ้นมาเห็นหน้าของเนซึโกะฉันก็จะพยายามขึ้นไปพยายามขึ้นไปอีกยอมทำสวนทำนาทำไร่สักที่สองที่ก็ทำได้ คอยดูสิฉันขอสัญญา ใครก็ได้ช่วยปลุกฉันตื่นจากฝันร้ายนี้ทีเถอะโอ้ยเนซึโกะจ๋า เออ บ้านใครอะอยู่บนฟ้าด้วยอุ้ยมีใครห้อยลงมาด้วยวะน่ะโอ้โห ยิ่งกลัวผีสิเจออีกโอ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย คนพวกนี้เขา เขาเป็นแมลงมุมเหรอ แล้วก็ดันมีบ้านลอยอยู่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ บ้านมันมีรู้สึกว่ามีเส้นใยอยู่ด้วย เออใช่เส้นใย อือหือแล้วก็เหม็นชะมัดญาติเลย ถ้าเป็นทันจิโร่อยู่นะจมูกมันดี พวกแกคงตายไปนานแล้ว อือหือเหม็นจนขมขึ้นคอ แล้วก็แถมแสบตาอีกด้วย โอ้โห มันอะไรกันวะนี่ ไอเซนิสุแสบตาแต่ผมเนี่ยแสบคอ <laughs> โอ้ จริงๆเซนิสุทำยากมาก อุ้ย แต่นี่เซนิสุเจอของดีแล้ว ฮะ แมงมุมบ้าอะไรตัวใหญ่ ตัวใหญ่ชะมัดญาติเลย เฮ้ย ฉันไม่อยากคุยกับแกหรอก แกหน้าตาประหลาดไม่อยากคุยด้วยหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า แกแพ้แล้วล่ะ
แกพูดอะไรของแก ฟังให้ดี ฉันน่ะไม่อยากคุยกับแกหรอก เพราะฉะนั้นอย่ามาคุยกับฉันเลยเฮ้ย
ดูที่มือของเจ้าสิไอ้หัวเหลือง
อะไรอะไรทำไม มือของฉันเป็นอะไรเหรอฮะ โอ้ย มือเป็นขี้เหรอเอ้ยไม่ใช่พิษ
แกติดพิษยังไงล่ะไอ้หน้าโง่ แกถูกแมงมุมกัดมาใช่ไหม พิษนั่นจะทำให้แกเป็นแมงมุมเป็นพวกฉันยังไงล่ะ <laughs> ไอ้โง่ <laughs> หลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมง แกก็จะกลายเป็นลูกน้องของฉัน <laughs> แล้วก็คลานไปมา ตอนแรกแขนของนายจะชา แล้วก็ค่อยๆเจ็บค่อยๆเจ็บ และครั้งต่อไป แกจะตายละตาลายและคลื่นไส้ไม่ตาลาย และหลังจากนั้นก็จะเจ็บปวดจนตาย และค่อยๆร่างกายจะหด หดตัวลงไป ค่อยๆหายไป
ยายไม่อยากโตหดพ่อมึงตายหัวเราะอยู่ได้ อ้าวโอ้โหไปแบ่งมุมแล้ว
<laughs> แกทำอะไรของแกวะ ไอหัวเหลือง
หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้หุบปาก
ไม่เป็นอะไรหรอกนะพอพิษกระจายทั่วร่างแล้ว แกก็จะไม่หลงเหลือสติและความคิดอะไรอีกต่อไป
นั่นแหละ ไม่นะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันไม่อยากเป็นทำไมแกไม่เข้าใจสักที หรือว่าแกไม่เคยมีคนรักเลยได้ไง สงสัยแกเนี่ยคงจะมีแต่คนเกลียดชัง ไม่นะ ไม่ ฉันจะไม่อยากมีแขนขาแบบเยอะๆแบบแก อ้า เจ้าตั้งสติหน่อยไอ้หัวเหลือง หยุดร้องไห้สักทีแล้วก็อย่าวิ่งหนีหยุดทำอย่างนั้นด้วย นี่คือเสียงอ๋ออาจารย์ อ๋อเขานึกถึงอาจารย์ของเขา ว่าแล้วเสียงมาจากไหน
Getting hit by lightning.
พอกันทีกับชีวิต ฉันโดนฟ้าผ่ายังไม่พออีกหรือนี่หัวยังเหลือง
How unlucky can you get?
อีก
That's when my hair color changed.
แต่ก่อนผมดำโดนฟ้าผ่าทีเดียวผมเปลี่ยนสีเป็นหัวเหลืองเลย อันนั้นคือท่านลุงนะครับแต่ว่าก็เปรียบเหมือนอาจารย์แหละครับ ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เซนิสึ มีความสามารถพิเศษที่ เราเห็น
I hate myself more than anyone else.
ฉันเกลียดตัวเองที่สุดที่เป็นแบบนี้
I always try to get my act together,
เรา คิดอยู่เสมอ ต้องพยายามให้ มากกว่านี้
but I just end up running away
แต่ความขี้ขลาดของเรา
or cowering in fear.
สุดท้ายแล้วเราก็วิ่งหนี
I want to change.
ร้องไห้ เราอยาก เปลี่ยนตัวเอง
I want to be a capable individual.
และทำประโยชน์ให้มากกว่านี้ แต่ว่าฉันพยายามทำเต็มที่แล้วนี่ พยายามจนผมร่วงหมดหัวจนฉันกลายเป็นปีศาจหรือไงวะฮะ
อะไรกัน ไอ้หมอนี่มันบ่นอะไรกัน มันบ้าหรือยังไง เอาละกองทัพหน้าอาสมะโจมตีเลยลูกมาเร็วๆ
เฮ้ยไม่ต้องขึ้นมาขออยู่ตรงนี้ก่อนฉันขออยู่คนเดียวได้หรือเปล่าไม่ต้องขึ้นมาเลย เฮ้ยพวกแกได้ยินหรือเปล่าว่าฉันอะใกล้จะเป็นพวกแกแล้วไม่มีสมองเนี่ยพวกแกได้ยินหรือเปล่าวะ ไม่ ไม่กูอยากมีสมอง พอพอที่อยู่ได้แล้วพอที่เธอ หลับอีกแล้ว
ฮ่าฮ่าสลบไปแล้วเหรอนี่ ไอ้หมอนี่มันขี้ขลาดชะมัด มันก็เป็นนักล่าอสูรไม่ใช่เหรอ มันเพื่อมาเพื่อจะมาล่าพวกเรา แต่ดันสลบไปแล้ว ไอ้หมอนี่มันแปลก มันหล่นลงไปมันเอาหัวลงไป เดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดี ฮะ อะไรอะ
เจ้าต้องเชื่อมั่น ดังกับเราอะเจ้าอยู่ในนรก มันจะส่งผลต่อเจ้าแน่นอน
นั่นมันอะไรกัน ทำไมมันถึงเปลี่ยนไปไม่เหมือนทีแรกที่มันขี้ขลาด
เจ้าจงฝึกถึงขั้นสูงสุด จงฝึกดาบให้เก่งยิ่งกว่าใครทั้งหมด
อะไรเนี่ย จากการมันอาสมะทั้งหลาย
เอาละครับทีนี้เพื่อนๆก็จะได้เล่น เซนิสุ แบบ แบบผมว่าสุดยอดมากอะ รอบนี้ เซนิสึคงจะเปล่งพลังออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่ตอนนี้ไอเนี่ยมันใช้พิษต้องระวังให้ดี ติดพิษนี่เราจะเสียพลัง auto เลยนะแบบเสียพลังฟรีๆอ่ะอยู่เฉยพลังก็ลดต้องระวังให้ดีนะไอไอแมงมุมเนี่ย เอาละมีโอกาสแล้วอุ้ยกระเด็นเป็นไงหน้าแหกหน้าแหกสไลด์ขาด ไม่รู้จักเราซะแล้วหารู้ไหมว่าเซนิสึเวลานอนเนี่ยโคตรโหดว่าฟื้นมาเวลาตื่นมา โอ้โหดูมันพ่นพิษเลยดูพ่นพิษ อ่าเดี๋ยวผมขอใช้สมาธิสู้มันซะหน่อย เดี๋ยวเผื่อจะโดนโจมตี เดี๋ยวไม่ได้แรงเอ็นอุ้ยนั่นไงน่ะแค่นี้ติดพิษดูเลยโอ้โห แม่งบอกเราตายตายมึงก็ตายเดี๋ยวก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบได้อุ้ยตัวยังม่วงอยู่เลยโอ้โหปุ๊บหายเฮ้ยมาเยอะมาเยอะลบลบเยี่ยม ตาย มึงก็ตายเดี๋ยวก่อน มา มาไม่ต้องเรียกเรียกอุ้ยเนี่ยติดพิษอีกแล้ว โอ้โคตรเสียเปรียบแป้งเลยแป้ง มีติดพิษด้วย ไอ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 ลูกลูกมันอะอย่าไปสนใจ มันทำให้เรามันเบี่ยงเบนความสนใจของเรา ทำให้เราเสียจังหวะในการสู้กับไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวขอสู้แป๊บนึง หมั่นไส้มัน มีอะไรให้แกดู อะไรให้เราอะไรให้เราดู โอ้โหแม่งชั่วเก่ายิงพิษไวขึ้นโอ้โห โอ้โหโคตร โคตรเฟี้ยวอ่ะดูเนี่ยโอ้โหยิงพิษโคตรไวเลย ถ้าวิ่งไม่ไวเหมือน ไอไอไอโนสเกะหรือ โอ้ถ้าวิ่งไม่ไวนี่โดนนะ ดีได้เคลื่อนไหวไว แต่เมื่อกี้มันเหนื่อยใช่ไหมทำไมเราโจมตีแป๊บเดียวมันมันหายเหนื่อยแล้ว มันไอแมงมุมเนี่ย โอ้จะได้เลยเอสไหมเนี่ยมันโจมตีเราพลังเกือบครึ่งแล้วเนี่ย โอ้ไม่มั่นใจเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อุ้ย เอาเลยเอาเลย เออ เอาอ่าเอาแล้วไม่ไม่ได้ทำท่าพิเศษแล้วครับ
ไอ้สารเลว พวกเจ้าทั้งหมดรีบจัดการมันซะเดี๋ยวนี้
ปานอัศนีสายฟ้าขบวนท่าที่หนึ่ง
อะไรกันนี่ทำไมอากาศรอบๆมันสั่นคลอนอย่างนี้ แกไอ้มนุษย์ถอย
พลังสายฟ้าฟาด จงฝึกท่านี้ให้ถึงที่สุดแล้วฝึกติดต่อกันหกครั้ง
เป็นไปได้ยังไง เรานี่นะที่โดนมันฟันได้ ทั้งที่มันโดนพิษไปขนาดนั้นมันขยับตัวแทบจะไม่ได้แต่มันทำได้
เออเออ
I just want to dream.
นี่ฉันฝันไปเลยนี่
A happy,
มันเป็นความฝัน ที่แสนสุข
peaceful dream. In it,
ฝันว่าเรานั้น เป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเก่ามาก
I'm more powerful than anyone. I'm able to help the weak,
ฉันได้ ช่วยเหลือคนที่อ่อนแอ
anyone in trouble,
แล้วก็เดือดร้อน
anytime.
ฉันดีใจ
And everything that Gramps taught me,
และสิ่งที่ อาจารย์สอนเรา
all the time and effort he spent,
มันไม่ทำให้ได้สูญเปล่าไปเลย
it wasn't for nothing.
ท่านสอนให้เรามีความแข็งแกร่ง
In this dream,
ในความฝัน
thanks to Gramps,
ท่านอาจารย์ ได้สอนเราให้แข็งแกร่ง
I became strong and was able to help a lot of people.
ช่วย เหลือผู้คน ไว้มากมาย
But
แต่ว่า
the time for dreams
เราคงถึงเวลา
is over now.
เรา คง เราคงจะไม่รอดแล้ว
Don't ever
อย่ายอมแพ้และอ่อนแอลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
Don't ever give up.
จริงด้วยสิ เรายอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้
I can use the breathing technique to slow down the poison.
เราต้องใช้พลังลม ปราณทั้งหมด ขับไล่พิษออกจากร่างกายของเราให้หมด
Even if it's painful,
จริงด้วย ต่อให้บาด เจ็บทรมานมากมายแค่ไหน
even if it's agonizing,
เราคิดที่จะทิ้งละ
I can't take the easy way out,
ทิ้งทุกอย่างไม่ได้ เพราะว่าเรากลัวถูกอาจารย์ทำโทษตัดช่องน้อยแต่พอตัวไม่ได้
or Gramps will let me have it. Yeah.
ใช่ ทานจิโร่ก็คง
Tanjiro too.
ไม่ชอบให้เราเป็นแบบนี้เหมือน
He'll yell at me for sure.
กันทีนะ
Hello there.
เฮ้สวัสดีจ้า
Who
นั่นใครอ่ะ
is that?
เธอเป็นใคร
Hello there.
สวัสดีจ้า
Are you alright?
เธอเป็นอะไรเปล่าจ้า ก็โปรดติดตามในตอนต่อไปแล้วกันครับ คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ